เราคงเข้ามาก่อนนะคะ จะสอนหา Universe Waypoint นะคะ ใน map Infinity Gauntlet Thanos Simulator รอแป๊บนึงนะคะเน็ตกาก โดยที่ของเราจะต้องมีก็คือ Stormbreaker นะคะ Stormbreaker ก็คือขวานนะคะ และอาวุธที่เราจะมาหาคือนี่นะคะ Universe Waypoint แขนผมหายไปไหนไม่รู้นะคะ โดยที่หากว่าเรามี Stormbreaker แล้วนะ เราต้อง warp ไปตรงนู้น พอ warp ไปแล้วเนี่ยให้เรากดโอ้ให้เรากดก้อนสีฟ้านี้เลยนะคะ ให้เรามาอยู่ตรงนี้ พอเรา warp มาอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราเดินมาฝั่งนี้ แล้วตีมอนเลยฮะ 3,333 ตัวนะคะ ตีเรื่อยๆนะคะ โอกาส 0.030003% นะคะ ตามนั้นนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวบอสจะเกิดนะคะ เป็นตัวสีม่วงๆนะคะขี้เกียจแปะภาพนะคะพอดีผมหาภาพไม่เจอ ตามนั้น ก็หากว่าความรู้นี้เนี่ย เป็นความรู้ใหม่ของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย ขอเอาละ ฮะ จบนะฮะ จบ จบ